สวัสดีครับ ไฟตกแต่งร้าน ไฟตกแต่งร้านอาหารนี่ครับ สุดยอดเลยสวยจริง เป็นไฟราวปิงปองนะครับขั้วสำเร็จมีปลั๊กหัวท้ายนะครับ นี่นะครับ ปลั๊กหัวท้ายพอไปเสียบก็ได้เลย มีท้ายท้ายไว้ทำอะไรคือเอาไว้ต่อไปเรื่อยๆ สมมติว่าลูกค้าซื้อไปสองชุดสามชุดก็เสียบต่อไปเรื่อย แนะนำอย่าเกินสามชุดมากนะครับ เกินมากมันไม่ดีเนาะคือแล้วก็เสียบต่อไปนะครับนี่ครับ สายทั้งหมดนี้ยาว แปด เมตร มีทั้งหมดหลอดไฟ ยี่สิบห้า หลอดนะครับ สวยงาม ไฟตกแต่งร้านแต่งร้านอาหารคาเฟ่หรือสนามหญ้าของเราหรือลานนั่งเล่นของเรา สวนของเราแต่งสวนให้สวยนะครับ ไว้นั่งกินนั่งชมนั่งชิลได้หมดนะครับ ตกแต่งร้านเพื่อรอรับลูกค้าฤดูหนาวนี้ได้เลยนะครับ พร้อมเลยนี่เอานี้ผู้หญิงก็ติดตั้งได้ก็คือเอาไปห้อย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 นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า หลอดนะครับ ยาว แปด เมตร มีปลั๊กสำเร็จรูปเลย ก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านเราเลย เสียบเสียบปลั๊กเลยก็จะสว่างสวยงามเป็นสี warm white สี warm white นะครับ สีเหลืองนวลๆสวยๆที่ร้านอาหารเขาชอบห้อยห้อยห้อยอย่างเงี้ยครับนะครับ ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ สั่งซื้อโทรหาเรา หรือทักไลน์อยากดูอยากถาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักไลน์ แอด Light Farm หรือโทรมา อยากให้โทรดีที่สุดนะครับ โทรมาเลยหรือ inbox ถามเลย inbox ก็ได้ใครถนัดอันไหน ยินดีนะครับ บริษัท Light Farm ประเทศไทยจำกัดนะครับจำหน่ายไฟประดับตกแต่ง ไฟตกแต่งร้านตกแต่งร้านอาหาร มีทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีแค่แบบนี้เดียว มีเป็นพันรายการนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้มีเป็นพันรายการนะครับ เยอะมากนะครับ ไฟตกแต่งทุกอย่างนะครับ มีอุปกรณ์ตกแต่งพวกเป่าลม พวกทุกอย่างนะครับ มีเยอะนะครับ เก้าอี้ก็มีอะไรก็มีนะครับนะครับนี่ครับ แล้วที่สำคัญช่วงนี้เราจะแถมหลอด สองหลอด นะครับ เพื่อไปไว้เป็นอะไหล่เป็น spare นะครับนี่นะครับ คืออยู่ในชุดเราจะแถมไม่ให้เขาจะใส่ถุงมาอยู่อยู่ในกล่องนี้ครบนะครับ นะ สายไฟปลั๊กจะมีตัวเมียอยู่ข้างหลัง ปลายสายจะมีตัวจะมีตัวผู้นะครับ สามารถเอาไปเสียบได้เลยนี่นะครับ เป็นหลอดไฟยาว แปด เมตร เสียบปุ๊บมันก็จะสวยเลย ห้อยห้อยห้อยหน้าร้านได้เลย ตามต้นไม้ในร้านจัดสวนจัดสนาม ไฟแต่งสนามนะครับ ไฟประดับนะครับ ประดับได้เลยจะประดับตรงไหนแล้วสวยและเป็นที่นิยมมากเพราะสำเร็จรูปกันน้ำกลางแจ้งนะครับ ติดได้เลยฝนตกพัดติดได้เลย เพราะหลอดเขาจะกันน้ำพวกเขาจะกันน้ำนะครับ ห้อยตามรั้วนี่สวยมากนะครับ รีสอร์ทในกรุงเทพอยู่ภูเก็ตทางนี้นะครับ อยู่อยู่ทางอีสานทางขอนแก่นอุบลนี่คือพูดง่ายๆทั่วประเทศอ่ะผมส่งไปหมดนะครับ ใช้ง่ายราคาโดนนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ